สวัสดีครับนี่นะครับผมทดสอบนะฮะทดสอบการขับขี่นะฮะให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมกับเจ้า อ่า Honda นะฮะ Honda Accord คันนี้นะฮะหน้าจอนะฮะหน้าจอเรือนไมล์นะฮะใช้งานได้ครบนะฮะหน้าจอเรือนไมล์ใช้งานได้ครบนะฮะ ช่วงล่างแน่นนะฮะช่วงล่างแน่นเลยนะฮะเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะฮะเครื่องเกียร์สมบูรณ์นี่นะครับผมผมขับมือเดียวนะผมขับมือเดียวชิวๆเลยนะครับผมอีกมือหนึ่งถือกล้องนะฮะ เป็นไงครับพี่เป็นไงครับพี่ อ่าไปกันครับไปกันต่อ สวัสดีครับนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยานะฮะวันนี้นะฮะวันนี้จะมารีวิวครับพี่รถยนต์นะฮะเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะเจ้าคันนี้เป็นเจ้า Honda Accord นะฮะเป็นเจ้า Honda เป็นเจ้า Honda Accord นะ นี่ครับผมมาเดี๋ยวผม พาชมนะฮะสภาพภายนอกกันก่อนนะฮะตีซักคันนี้นะพี่สีทรงสีสันนะไม่ค่อยสวยนะฮะมีซีดมีลอกตามอายุการใช้งานบ้างนะฮะแต่ก็ไม่มีผุนะเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นไม่มีผุนะฮะคันนี้นะฮะ อ่า ลองชมกันนะครับ ทะเบียนฮะกคเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะฮะเจ็ดเก้านะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะสำหรับเจ้าอ่า Honda Accord คันนี้นะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้เลยนะฮะเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเปิดภายในให้รับชมกันก่อนนะฮะนี่ครับผมภายในได้เป็นเบาะหนังนะฮะได้เป็นเบาะหนังสวยๆนะฮะได้เป็นเบาะหนังเบาะหนังนะฮะสวยๆเลยนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ นี่นะมีที่พักของพักแขนให้นะครับผมมีที่พักของพักแขนให้นะ อืม ไม่ขี้เหร่นะฮะภายในนะฮะภายในกว้างขวางนะฮะภายในสำหรับสำหรับภายในเจ้าอ่าฮอนด้าคันนี้นะฮะกว้างขวางนะฮะแน่นอนครับพี่ซื้อรถกับผมเล่มเอกสารนะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะ ภาษี อ่ามกราหกเก้านะฮะมกราหกเก้านะฮะใช้งานได้ถึงปีหน้าเลยนะครับสำหรับภาษีรถยนต์คันนี้นะฮะ และที่และที่สำคัญนะฮะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะและที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยภายนอกภายในนะฮะกว้างขวางนะฮะแต่ก็สีก็มีซีดบ้างนะฮะซีดบ้างนะฮะมีไม่สวยบ้างนะฮะมีไม่สวยเป็นบางชิ้นนะกันชนหน้าและกันชนท้ายนะฮะหลักๆที่มันไม่สวยนะไม่สวยเราก็ต้องพูดตามตรงนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลากับลูกค้านะฮะบางทีพี่รถอะราคาถูกกับพี่จะให้มันสวยทุกอย่างมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ สำหรับค่าตัวนะฮะสำหรับค่าตัวเจ้า Honda คันนี้นะฮะ หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นได้เป็นรถนะฮะได้รถยนต์หนึ่งคันนะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบมีป้ายทะเบียนภาษีภาษีไม่ขาดนะฮะ อ่าลองดูนะฮะว่าเหมาะสมกับราคาไหมนะฮะลองดูว่าเหมาะสมกับราคาไหมนะฮะ รถยนต์ถูกๆพี่เอาไปขับนะฮะเอาไปขับใช้งงใช้งานนะฮะเดินทางต่างจังหวัดก็ได้นะฮะไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้หรือเอาไว้จ่ายตลาดใกล้บ้านก็ได้ไปว่องไปวัดทำบงทำบุญได้หมดนะฮะเอาที่พี่ๆนะสะดวกนะฮะคันนี้เครื่องเกียร์นะช่วงล่างนะดีเลยนะฮะจัดว่าดีเลยนะ ดูภายนอกมันอาจจะแบบไม่สวยนะฮะแต่ภายนงภายในมันก็มีบ้างนะฮะ แต่ภายนงภายในมันก็โอเคนะถ้าถามผมนะ ถ้าถามผมถ้าถามผมนะฮะภายในมันก็โอเคอยู่นะฮะ ไม่ขี้เหร่นะครับโดยรวมโดยรวมแล้วนะฮะเหมาะสมกับราคานะฮะเหมาะสมกับราคานะฮะ คันนี้นะฮะคันนี้ขับมาจากจังหวัดอ่าสมุทรสาครนะฮะขับมาจากจังหวัดสมุทรสาครเลยนะครับผม อ่าสำหรับเจ้าตองหนึ่งคันนั้นนะฮะหลุดจองนะฮะจองตองหนึ่งคันนั้นนะครับหลุดจองหลุดจองนะครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวก็ว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันนะถ้าว่างนะถ้าว่างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมอีกรอบนึงนะครับผมนะ ภายนอกภายนอกนะฮะภายนงภายในนะฮะก็ประมาณนี้นะภายในเบาะสวยนะไม่มีฉีกโขงไม่มีฉีกขาดนะครับผม นี่นะก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปชม อ่าที่นั่งตอนหน้ากันบ้างนะเดี๋ยวไปชมที่นั่งตอนหน้ากันบ้างนะครับ นี่ฮะได้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะสวยๆเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับผมนะ นี่มีที่เก็บของเก็บของให้นะภายนอกภายภายในนะฮะภายในกว้างขวางอยู่นะ อืมภายในกว้างขวางนะครับสำหรับรถคันนี้นะมันเหมาะกับคนไม่คิดอะไรมากนะฮะแล้วก็พี่ๆท่านไหนนะที่หารถ รถยนต์นะฮะงบไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยผมมองว่าคันนี้มันก็ ยังไงมันเหมาะสมกับราคานะ มันสามารถเราสามารถเป็นรถที่ว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะแต่เราก็ต้องทำอีกนิดตามอีกหน่อยนะพี่นะ อืมลำนี้ก็ถ้าถามผมโดยรวมแล้วมันก็ไม่มีอะไรต้องเก็บงานนะฮะนอกจากสีสันนะฮะนอกจากสีสันที่มันไม่สวยบ้างนะฮะแต่เราก็ต้องเข้าใจว่ารถราคามันไม่สูงนะฮะรถราคามันถูกนะฮะหมื่นกว่าบาทเองนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะให้แบบสวยกิ๊กทุกอย่างอ่ะผมบอกตรงว่ามันหายากพี่มันผมไม่เคยเจอนะ ที่ว่ารถราคาหมื่นกว่าบาทแล้วดีทุกอย่างสวยกว่าบาทสวยทุกอย่างมันไม่มีหรอกพี่นะเราพูดกันเราพูดกันด้วยความจริงกันดีกว่านะฮะ อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะผมนะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมแอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นนะ นี่นะครับผมแอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นฮะ นี่นะพัดลมพัดลมคอเอซง เอ ซี นะฮะคอมเอซงเวเซอร์นะฮะทำงานได้ปกตินะ เป็นไงครับพี่เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะสำหรับผมนะฮะ สำหรับผมถ้าถามผมว่ามันก็ นะฮะใช้งานได้ระดับหนึ่งนะฮะใช้งานได้ระดับหนึ่งเหมาะสมกับราคาดีกว่านะฮะเหมาะสมถือว่าเหมาะสมกับราคาดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเปิดห้องห้องห้องเครื่องนะฮะให้ชมกันดีกว่านะฮะ อ่านี่นะครับไม่มีไอไม่มีควันนะครับไม่มีควันนะฮะไม่มีควันไปท่องไปท่อนะฮะเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันนะเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะ อึ๊บ นี่นะฮะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะฮะเดินเรียบๆเลยนะฮะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะครับผมนะ สายพงสายพานนะเปลี่ยนมาให้ใหม่นะฮะสายพานคมองคมแอร์นะฮะเปลี่ยนมาให้ใหม่นะฮะนิ่งๆเรียบๆเลยครับพี่นะเดี๋ยวมาดูไอนะฮะดูไอ ของเครื่องยนต์กันนะฮะนี่นะฮะทำงานได้ปกตินะทำงานได้ปกตินะครับผม อ่าผมขออนุญาตนะฮะผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะฮะ เวลาพูดจะได้ยังไงได้ยินชัดๆนะฮะ อ่าผมขออนุญาตนะฮะผมขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะเวลาพูดนะฮะจะได้จะได้ชัดๆนะฮะจะได้ฟังได้ชัดๆนะฮะ อ่าฮะคุ้มไหมถามใจดูนะฮะคุ้มไหมถามใจดูกับเจ้า ฮอนด้า Accord คันนี้นะฮะสีสันนะพี่นะตีไม่สวยแล้วกันนะถ้าถามผมเอาตรงๆเลยกันชนหน้ากับกันชนท้ายนะหลักๆที่มันไม่สวยนะฮะแล้วก็ สภาพบอดี้ส่วนอื่นนะสภาพบอดี้ส่วนองค์ส่วนอื่นก็ยังถือว่า ยังไงมันตามอายุการใช้งานดีกว่านะฮะรถมันอายุเยอะแล้วนะฮะ รถมันจะสวยได้ก็ต่อเมื่อทำสีนะฮะถ้าพี่ๆเอาไปทำสีนะสวยเลยนะแต่ถ้าพี่ๆเอาไปทำสีสวยเลยนะฮะหรือจะให้ผมนะหรือจะให้ช่างผมนะฮะเก็บงานสีให้ก็ได้นะฮะหรือจะให้ช่างผมนะฮะเก็บงานสีให้ก็ได้นะครับ อ่าให้ดูหลังคงหลังคาก่อนนะไม่พงไม่ผุนะไม่พงไม่ผุนะฮะ หรือพี่จะให้ช่างผมนะฮะเก็บงานสีให้ก็ได้นะฮะผม ผมตีอาบน้ำให้นะก็ประมาณ ไม่เกิน หกพัน นะฮะไม่เกิน หกพัน บาทนะฮะสำหรับทำสีเจ้าคันนี้นะฮะสำหรับทำสีเจ้า Honda คันนี้นะฮะ เป็นไงครับพี่นะฮะเป็นไงครับผมอ่าเหมาะสมกับราคาไหมสำหรับรถยนต์ อ่าเจ้า Honda คันนี้นะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วก็มีเจ้าอ่า อ่าคันเขียวคันนั้นนะตองหนึ่งนะนะนู่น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 นะ ตองหนึ่งนะครับผมที่หลุดจองนะฮะที่หลุดจองเดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างๆนะฮะเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมนะฮะเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมกันนะฮะคันนั้นนะฮะก็สองหมื่นกลางๆนะสองหมื่นกลางๆบวกลบสองพันนะสองหมื่นกลางๆบวกลบสองพันนะฮะเดี๋ยวค่อยตั้งตั้งราคาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะผม อ่าสำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะที่สนใจนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด ห้า เก้า สอง สี่ เก้าครับผม อีกครั้งนะ ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด ห้า เก้า สอง สี่ เก้าครับผม อ่า อ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะฮะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะถูกๆนะพี่นะราคาถูกๆเลยนะครับผม แล้วก็เจ้าคันนู้นนะแล้วก็เจ้าคันนู้นนะฮะที่หลุดจองนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะที่หลุดจองนะ พอดีผมไม่ว่างนะฮะผมไม่ค่อยมีเวลานะฮะก็เลยยังไม่ทำคงทำคลิปนะฮะทำคลิปละเอียดให้มันยังไงให้มันเป็นจิตจลักษณะอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผม ไว้ว่างๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวเต็มสำหรับเจ้าตองหนึ่งคันนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมสนใจโทรมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ลืมบอกนะฮะลืมบอกนะครับผมโทษทีนะครับผมอ่าเจ้าคันนี้นะฮะอยู่จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะฮะอยู่อำเภอลาดบัวหลวงนะฮะอยู่อำเภอลาดบัวหลวงนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่สนใจนะฮะมาลองคงลองขับได้นะครับผม นะฮะสามารถมาลองทดสอบทดสอบในการขับได้นะแล้วก็มีบริการส่งนะฮะ มีบริการส่งนะฮะพี่ๆนะฮะทุกจังหวัดเลย สนใจโทรมาครับขอบคุณครับ